งัวเป็นไข้ขาแข็ง หรือไข้ 3 มื้อนะคะ กราบสวัสดี FC ช่องตรีฮักเกษตรนะคะพี่น้อง คลิปนี้เฮาจะมาเรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับโรคของงัวนะคะ ซึ่งเป็นโรคยอดฮิตนะคะพี่น้อง เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ หน้าฝน หน้าหนาวเนี่ยค่ะ เป็นโรคยอดฮิต ซึ่งในส่วนของคอกงัวของเฮาเองนี่ก็เพิ่งเจอนะคะ เพิ่งเจอโรคนี้ เฮาก็จะเรียนรู้ไปนำกันนะคะพี่น้อง โรคขาแข็งนี่ มันเป็นลักษณะแนวใด อาการเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง งัวตัวนี้นะคะ หว่าง 2-3 มื้อหั้น 3 มื้อที่แล้วนะคะ เพิ่นมีอาการซึมนะคะ ซึมบ่ค่อยกินหญ้า แล้วก็ถ้าได้นอนก็จะบ่อยากลุกนะคะพี่น้อง นอนแล้วก็บ่อยากลุก แล้วก็เพิ่นจะมีน้ำมูกนะคะ พอเฮาสังเกต เพราะว่าปกติงัวตัวนี้เพิ่นจะกินหญ้าเก่งนะคะ จะบ่ซึมนะคะพี่น้อง เฮาก็เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือคอก มีคอกข้างเคียงที่มีงัวป่วยอยู่นะคะพี่น้อง เฮาก็เลยวิตกกังวลแหน่นิดหน่อยนะคะ ว่ามันจะสามารถมาติดกันได้บ่นะคะ ทีนี้มาต่อด้วยงัวตัวนี้เนาะ อาการของเพิ่น หนึ่งก็คือซึม บ่ค่อยกินหญ้า แล้วก็มีน้ำมูก มีไข้ การเช็คว่างัวไข้หรือบ่ไข้นี่ก็คือ เบิ่งอาการของเพิ่นนี่คือเพิ่นจะสั่นนะคะพี่น้อง สั่นคือจั่งคนหนาวสะบั้นประมาณนั้นนะคะ สั่นแล้วก็กกหูร้อน ปลายหูเย็นนะคะ ปลายหูเพิ่นนี่จะเย็นเจี๊ยบเลยนะคะพี่น้อง นั่นแปลว่างัวเพิ่นเป็นไข้นะคะ มีไข้นะคะ ถ้าอาการแบบเนี้ยพี่น้อง ถ้ามือใหม่หรือว่าคนที่บ่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับยาที่จะมาฉีดน่ะ แนะนำให้ปศุสัตว์ผู้ที่เพิ่นมีความรู้ มีองค์ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการให้ยาหรือว่าการรักษางัวนะคะพี่น้อง ซึ่งตรงนี้เฮาบ่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับยาที่จะมารักษางัวนะคะ เฮาก็ต้องพึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เพิ่นนะคะพี่น้อง เฮาก็ได้โทรแจ้งให้เพิ่นมาเบิ่งอาการของงัวนะคะ ซึ่งเพิ่นก็มาเบิ่งให้ เพิ่นก็บอกว่างัวเป็นไข้นะคะพี่น้อง งัวเป็นไข้นะคะ น่าจะเป็นไข้ขาแข็ง เนื่องจากว่าขาเพิ่นนี่ก็จะเกร็งเด้อค่ะพี่น้อง เวลาเพิ่นย่างคล้ายๆกับลักษณะของงัวที่ขาทกประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เพิ่นย่างคือจั่งเพิ่นสิขาเจ็บ แต่ว่าบ่แม่นงัวที่เจ็บขานะคะ ขาเพิ่นจะเกร็ง ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าโรคงัวเป็นไข้ขาแข็งนะคะ แต่ว่าอาการนี้ก็คือ ถ้าแม่นว่า งัวที่มีภูมิต้านทานดีนี่ก็คืออาจจะบ่ได้ มีการฉีดยาแก้ไข้3มื้อเพิ่นก็จะหายไปเองนะคะพี่น้องแต่ว่า อันตรายสำหรับงัวก็คือถ้างัวโตใหญ่แรงถ้ามันลงปอดนี่ก็อันตรายอยู่ค่ะอันนี้คือความรู้จากเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เพิ่นนะคะแต่ว่าสำหรับงัวน้อยที่กินนมแม่ อายุอาจจะบ่ทันได้ถึงเดือนนี้ คือ ต้องเฝ้าระวังเลยนะคะพี่น้อง ถึงแม้ว่ามันจะบ่อันตราย เท่ากับในส่วนของ โรคปากเท้าเปื่อยนะคะ ในงัวก็จริงแต่ว่า มันก็เป็นอันตรายสำหรับงัวน้อยนะคะงัวน้อยนี่สำคัญเลยยิ่งถ้าเป็นไข้นี่ ถ้าอายุยังน้อยๆนี่ต้อง ฟ้าวปรึกษาปศุสัตว์เลยนะคะพี่น้องอย่ารีรอนะคะเพราะว่ามันจะลดการสูญเสียของเฮาได้นะคะกว่างัวจะตั้งท้องกว่าจะคลอดลูกออกมาให้เฮาชื่นชมได้เนี่ยก็9เดือน10เดือนเนาะพี่น้อง ที่นี่ แนวทางการดูแลของเฮานอกเหนือจากที่ให้ปศุสัตว์เพิ่น มาฉีดยาลดไข้ยาแก้ไข้ให้เพิ่นแล้วนะคะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เฮาต้องดูแลก็คือเรื่องคอกนะคะ ในส่วนของคอกนี่คือเฮาต้องเฮ็ดให้สะอาดแล้วก็เฮ็ดให้แห้งนะคะ โดยวิธีการของเฮานี่คือเฮาจะโกยในส่วนของขี้งัวเนี่ยออกมาไว้นอกคอก ถ้าจำเป็นอีหลีที่บ่มีหม้องไว้คือโกยไปไว้ตรงจุดเดียวกันให้มันกองตรงจุดเดียวกันแล้วก็ให้มี เพิ่นมีพื้นที่ในการนอนนะคะพี่น้อง แล้วก็เอาปูนขาวมาโรยเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะคะ เชื้อที่อยู่ในคอกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือ พี่น้องจะสังเกตได้ว่าในคอกเฮานี่จะมีงัวอยู่3ตัวเนาะ ตัวหนึ่งแม่เพิ่นแล้วก็ ลูกน้อยลูกน้อยนี่เพิ่งอายุได้เดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจะร่วมกันอยู่ในหัน3ตัวนะคะเฮาก็จำเป็นต้องแยกในส่วนที่งัวที่ บ่ทันได้เป็นไข้เนี่ยค่ะแยกออกไปอีกจุดหนึ่งนะคะอีกคอกหนึ่งนะคะพี่น้องพอดีเฮามีคอกสำรองอีกคอกหนึ่งอยู่นะคะ เฮาก็จะเอาแม่กับลูกน้อยเพิ่นน่ะแยกออกไปแต่ว่าในส่วนที่โตที่เพิ่นเป็นไข้ให้อยู่คอกเดิมนะคะเนื่องจากว่าเฮาคิดว่าถ้าคอกเดิมนี่มันอาจจะมีเชื้อไข้อยู่นะคะเฮาก็เลยให้โตที่เพิ่นเป็นไข้เนี่ยค่ะพี่น้องให้อยู่คอกเดิมแล้วเอาแม่ลูกที่ยังบ่มีอาการนะคะยังบ่มีไข้เอาไปไว้อีกคอกนึงนะพี่น้องนี่ก็คือเป็นวิธีการดูแลแล้วก็ สำหรับงัวที่เป็นไข้ขาแข็งหรือไข้3มื้อนะคะพี่น้องก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้องสำหรับมือใหม่ก็ควรที่จะมีองค์ความรู้ตรงนี้นะคะที่สำคัญเลยก็คือ อย่าสิชะล่าใจนะคะเพราะว่าโรคมวลนี่นะบางทีเฮา เฮาบ่ฮู้ว่ามันจะมาเจอกับในส่วนของคอกเฮามื้อใดยามใดนะคะพี่น้อง ลัมปีสกินในส่วนของคอกเฮานี่คือบ่เจอเนาะ แต่ว่าเฮาก็เฝ้าระวัง เฮาก็ฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าพอมาปีนี้ อ้าว มาเจอไข้ โดยที่เฮาบ่ฮู้ว่า บ่มีความรู้ว่าลักษณะไข้แบบนี้คือเป็นไข้ขาแข็ง หรือว่าไข้ 3 มื้อนะคะพี่น้อง เฮาก็ต้องปรึกษาทางปศุสัตว์เพิ่นนะคะ เพิ่นก็จะให้ความรู้แล้วก็มาทำการรักษาให้ แล้วก็เพิ่นก็แนะนำวิธีการป้องกันหรือว่าดูแล นี่นะคะ ผ่านไปได้ 2 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มที่จะลุกกินหญ้านะคะ แต่ว่าก็จะมีซึมๆ แหน่ เนื่องจากว่าจากแม่เพิ่นกับน้องเพิ่นนี่บ่เคยแยกกัน แล้วพอเฮาแยกคอกเพิ่นนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะฮนนะคะพี่น้อง เนื่องจากว่าเพิ่นก็อยากไปหาหมู่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าถามว่ากินหญ้าได้บ่ กินได้ค่ะพี่น้อง ขี้มูกนี่ก็บ่มีแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ลุกขึ้นมากินหญ้าตามปกตินะคะพี่น้อง ขานี่ก็จะบ่แข็งแล้ว บ่ทกแล้วนะคะพี่น้อง ก็เริ่มดีขึ้น คือจั่งเพิ่นว่าเลยล่ะค่ะ ไข้ 3 มื้อเพิ่นว่า โรคนี้ไข้ 3 มื้อนะ เดี๋ยวก็จะเซาเองนะคะ บางทีการวิตกกังวลจนเกินไปก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันจะมีงัวน้อย งัวตัวน้อยเฮาก็ย้านเนาะพี่น้อง ย้านเพิ่นเป็นไข้ ยามมื้อเช้ามาเฮาไปคลำเบิ่งหูเพิ่น อ้าว หูเพิ่นก็เย็นๆ ก็ฟ้าวโทรหาปศุสัตว์ เพิ่นก็บอกว่า บางทีก็อย่าวิตกกังวลเกินไป ให้สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นกินนมดีบ่ หรือว่าเพิ่นหาวบ่ เพิ่นซึมบ่ ให้สังเกตอาการอย่างอื่นนำ บ่แม่นว่าไปจับหูแล้วมันเย็น เนื่องจากว่า 2-3 มื้อหว่างหั้นนี่ก็อากาศช่วงใกล้ค่อนสิแจ้ง มันก็เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็คือเป็นความรู้ที่เฮาต้องศึกษา แล้วก็ดูแลในส่วนของงัวเฮาน่ะ บ่ให้เกิดการสูญเสียเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้ามันสูญเสียมาแล้วมันก็เสียดาย แล้วก็สงสารงัวนำนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เฮานำมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นยืนนี่ ยืนนี่บ่แม่นยืนซึมเนื่องจากไข้เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นฟื้นไข้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง